สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะสาวเนยอีสานคาบข่าวสิมาบอกถึงพี่ต่ายสุวนันท์อีกเช่นเคย หลังจากที่ได้ลงไปนะคะก็ยอมรับว่าคลิปนั้นนะคะ พี่น้องหลังจากที่บอกออกไปหลายๆคนก็ว่าทำไมต้องเอามาพูดให้เขาตีกันนู่นนั่นนี่บ่ได้บอกให้เขาตีกันค่ะพี่น้องเว้าให้เข้าใจเว้าให้เข้าใจพี่ต่ายนะคะเว้าให้เข้าใจหลายๆบริบทนะคะ ที่เพิ่นเป็นและมื้อนั้นนะคะก็มีทางพี่พงษ์ลำเพลินน่าจะเป็นแบบหวานใจนั่นแหละ มีการมาคอมเมนต์สาวเนยด้วยก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ ที่ยังเห็นแล้วก็เอ็นดู และวันนี้ก็จะมาพูดถึงประเด็นในเรื่องของที่ว่าอ่าโชว์ใหม่นี่แหละของทางพี่ต่ายสุวนันท์ที่โชว์ที่เป็นประเด็นในวันนั้น แต่จะมาพูดในวันนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ชุดเพิ่นนะคะ พี่น้องเคยบอกไปแล้วนะคะ พี่น้องเคยอวยไปแล้ว เคยชื่นชมไปแล้วว่า ชุดของพี่ต่ายเนี่ย ยังคงแบบน่ารักคงเป็นบาร์บี้อยู่นะคะ แล้วก็ไม่อยากให้มีการเปรียบเทียบใด ๆ เปรียบเทียบใครก็ตามแต่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นนางเอกประจำศิลปินภูไทย แล้วก็มีนางเอกคนก่อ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 น ซึ่งนางเอกคนนั้นแหละค่ะที่ เอฟ ซี ได้เอามาเปรียบเทียบใส่ ต้องบอกก่อนว่านางเอกคนก่อนก่อนคนนั้นนะคะ พี่น้อง ก็เขาก็ไม่ได้มีไม่ได้เดือดร้อนอะไรด้วย เขาไม่ได้เอาจากของมาเปรียบเทียบใส่ไผ่นะคะ อ่ะเขาอยู่ไผ่อยู่มั่นเอาไว้งานสักค่ะพี่น้องบางคนก็บอกว่า อย่าเอามาพูดเลยคนละชั้นกันนะคะ พี่น้องขอให้พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคนนะคะ ใส่คำใหม่นะคะ พี่น้องอย่าพูดว่าคนละชั้น พูดว่าคนละเบอร์ก็ได้ เพราะว่าหลายๆคนที่เป็น เอฟ ซี พี่ต่ายก็ยังยอมรับอยู่ว่า นางเอกคนนั้นนะคนก่อนๆนะคะ พี่น้องอ่าพี่ออ่างเนี่ยเสียงดีจริงๆนะคะ เสียงดีจริง ๆ เสียงไพเราะกว่าพี่ต่ายจริง ๆ แต่ไม่ควรจะเอามาพูดถึงขั้นบอกว่าคนละชั้นอ่ะก็เรานั่นมันคนละชั้นติพี่น้องอืมพี่น้องจักสันใดสันสูงสันต่ำบ่ฮู้นะคะ พี่น้องจังใดเพิ่นก็เป็นศิลปินคือกันเป็นแวดวงหมอลำคือกัน แน่นอนเพิ่นฮักกันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี อย่ามาบอกให้แตกข้อกันกับพ่อนะคะ แล้วมื้อนี้ก็เห็นพี่พงษ์พงษ์ลำเพลินแอนตายสุวนันท์นะคะ โพสต์คลิปและมีคนมาคอมเมนต์เยอะมากๆนะคะทั้งมีทั้งดีและไม่ดีนั่นแหละบางคนก็บอกว่าทำไมเสียงสั่นนะคะอ่ะเดี๋ยวเอาคลิปนี้ให้ดูก่อนอันนี้ก็สวัสดีค่ะเป็นการทักทายขออภัยนะคะ
เราทำการแสดงที่กุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้ก็มาในตรีมสีม่วงพาสเทลโดย พี เค เก้าไทยแลนด์จากอำเภอแก่งคอจังหวัดชัยภูมินะคะ วันนี้ makeup ขอบคุณน้องอ้ำนะคะ น้องอ้ำ makeup นะอ่าอยู่ใกล้ๆนี่แหละค่ะพี่น้องอยู่กาฬสินธุ์เนาะ ต้องมาแต่งหน้าให้ค่ะ มาดูแลหน้าผมนะคะ ขอบคุณพี่น้อง
อ่าก็มาขอบคุณช่างแต่งหน้าแล้วก็ ออกมา ขอบคุณเสื้อผ้าหน้าผมนะคะก็เป็นชุดเก่านะคะพี่น้องเป็นในแนวสีม่วงพาสเทลชุดเดิมอ่ะคนก็เข้ามาบอกว่าสวยค่ะเปิดหน้าไม่ต้องอ่าเอายอยผมลงมาคนก็แนะนำเยอะแยะมากมายนะคะ สวยมากๆค่ะสวยมากๆนะคะ ก็เห็นแล้วก็อีกคลิปหนึ่งนะคะเป็นคลิปที่โชว์ทางพี่พงษ์ลำเพลินนะคะ ต้องขออนุญาต เอาคลิปมาเปิดสักนิดนึงนะคะพี่น้องแต่ว่าบ่บ่เปิดเสียงเด้อต่ายสุวนันท์เสียงร้องคีย์สูงมากนะคะเป็นการขึ้นเสียงสูงและประเด็นนี้นี่แหละก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าตอนขึ้นเสียงสูงน่ะทำไมเสียงสั่นจังอันนี้ก็อาจจะถ้าเรามองในแง่ดีก็เป็นการติชมเนาะบางคนก็เข้าใจแหละค่ะพี่น้องเสียงสูงมันก็ต้องมีสั่นแน่มีหยังแน่บ่แม่นแต่พี่ต่ายหลายๆคนคือกันศิลปินบางคนไหลอาดลาดก็มีนะคะพี่น้องเสียงมันสูงอ่าแต่เพิ่นก็เอามาเว้าในประเด็นนี้นะคะพงลำเพลินแอนต่ายสุวนันท์แฟนเพจแล้วก็โพสต์ว่าต่ายสุวนันท์นะคะเดี๋ยวจะเอาให้ดูเนาะเนี่ยค่ะพี่น้องนี่เลยปานตุ๊กตาไขล้านนะคะพี่น้องชุดสีม่วงพาสเทลที่เป็นประเด็นนี่แหละค่ะพี่น้องอยากให้เบิ้งคือช่วงที่ถ่ายลงนะคือเป็นช่วงเป็นช่วงที่ขึ้นคีย์สูงในเพลงอืมของพี่ต่ายอรทัยเป็นอะไรนะนันค่าอยู่ในปากแล้วพี่น้องเพลงผู้หญิงหัวใจอีสานอ่าที่บอกว่าความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอนะคะพี่น้องและมันจะมีช่วงที่ขึ้นเสียงสูงตรงนั้นสาวเนยฟังบอกตรงๆนะคะคือเราก็เป็นคนพูดตรงๆอยู่แล้วเนาะสั่นจริงๆแต่เฮาก็ลองบ่ม่วนซ้ำเขาดอกคันบ่นี่อีกเฮาลองบ่ได้ซ้ำเขาเฮาลองในปานนี้มันก็ดีแล้วนะคะสาวเนยก็ยังยอมอยู่สำหรับคนที่ร้องเพลงเสียงสูงได้เนี่ยสั่นอยู่มีแต่ว่าบางมือก็บ่สั่นเด้ฟังบางมือก็บ่สั่นบางมือก็สั่นในช่วงเสียงสูงเท่านั้นนะเสียงอื่นๆก็ถือว่าโอเคราบรื่นไปโดยดีอ่ะแล้วมีคนมาโพสต์นะคะกับต่ายสุวนันท์นะคะเห็นไหมโชว์พี่ต่ายต้องบอกว่าเป็นโชว์ที่อลังมากๆในปีนี้ต้องขอขอบคุณทางพ่อวีที่ให้โอกาสด้วยนะคะขอบคุณแทนด้วยมันก็มีคนมาคอมเมนต์นั่นแหละก็บอกว่าร้องเสียงสั่นนะคะก็ถือว่าเป็นคำติชมก็แล้วกันนะคะทางพี่พงศ์ก็บอกว่าสั่นกะสร้างเขาเถาะเขาได้เป็นฮอนนางเอกพุนเด้ประมาณนี้นะพี่น้องคนก็มาพูดอีกสั่นค่ะอ่าเห็นไหมขึ้นเสียงสูงเสียงสั่นบ่ม่วนอ่าประมาณนี้นะคะพี่พงศ์ก็บอกว่าแบบใดจังสีม่วนเนาะครับนะคะสวยน่ารักค่ะนางเอกต่ายวางตัวดีอ่าคนก็มาคอมเมนต์บางคนก็บอกว่าเจ้าลองไหนคือเขาบอจังมาว่าเขาเสียงสูงเสียงสั่นกะสาวเนยว่าเสียงสั่นกะจริงแต่สาวเนยก็ยอมรับว่าร้องบ่ได้คือกันค่ะพี่น้องเสียงสั่นไม่ใช่ว่าเสียงไม่ดีนะเสียงสูงมันเลยเสียงสั่นอ่ะคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายก็บอกว่ายืนหนึ่งคือจุดๆๆค่ะอ่ะก็ยังมีคนมาเปรียบเทียบอยู่เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มาส่องคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักบ้างคนก็บอกว่าดูกี่ครั้งดูกี่ครั้งอ่ะดูกี่ครั้งก็ยังสวยเด่นสง่าเธอมันเลิศมากนะต่ายสุวนันท์ยืนหนึ่งในใจ เอฟ ซี บ้านฮักเดินตามฝันสวยมากๆนะคะอ่ะบ้านฮักกะมี่ค่ะพี่น้องว่าเข้าหมอลำมานี่ทุกศิลปินในแวดวงหมอลำมีบ้านฮักเป็นของตัวเองค่ะทุกคนมีคนรักทุกคนมีเกราะป้องกันทุกคนมีคน support ทุกคนเลยจริงๆนะคะไม่มีแต่พี่ต่ายคนเดียวทุกศิลปินในแวดวงหมอลำนะคะคนก็บอกว่า ยืนหนึ่งเลยหัวใจอีสานผู้หญิงหัวใจอีสานต่ายสุวนันท์เลิศสวยมากจ้าอ่ะสวยมากปังๆนะขอให้หนูเดินทางตามฝันของเราอย่าเอาปัญหาของคนใจบอดมาสร้างปัญหาของตัวเราเพราะนั่นมันเป็นปัญหาของเขาทำเต็มที่กับงานของเราสู้ๆนะคนก็เข้ามาให้กำลังใจเยอะเช่นเดียวกันนะคะสวยมากๆเป็นกำลังใจก็ คนกะ เนี่ยโดยรวมๆน้องพัฒนาขึ้นนะให้กำลังใจน้องค่ะการพัฒนาต่างๆนานาความสวยความทุกอย่างนะคะเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมเห็นพี่ต่ายรวบผมตึงแล้วก็สวยมากๆนะคะก็ ถือว่าเป็นการชื่นชมนะคะก็ให้มองมุมมองไผมุมมองมั่นนะคะมื้อนี้ก็มาเว้านี่ล่ะคือเราเห็นแล้วก็ยอมรับเหมือนกันว่าพี่ต่ายก็น่ารักก็ไม่อยากให้เอาไปเปรียบเทียบไม่อยากให้เอาไป บอกว่าถึงเขาจะเสียงยังไงก็เข้าใจว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเพราะว่าเขาเป็นบุคคลสาธารณะเนาะถ้าพูดในมุมมองของสาธารณะพี่ต่ายเป็นบุคคลสาธารณะมีสิทธิ์ที่จะโดนติโดนชมแต่คนที่มาติชมบุคคลสาธารณะ หลายๆคนเนี่ยไม่ควรบ่ควรที่จะมาติชมโดยถ้อยคำที่ ด้อยคนอื่นเหยียบคนอื่นหรือข่มคนอื่นนะคะติชมด้วยความ ดีๆอ่ะบอกดีๆเอ้ยทำไมเสียงสั่นจังเลยค่ะไปฝึกมาเยอะๆนะคะอะไรประมาณนี้ก็พูดทุกคนมีศาสตร์มีศิลป์ในการเว้าในดีได้นะคะบ่จำเป็นต้องมาแบบเสียงสั่นบ่ม่วนพี่น้องมันมันบ่คือต้องบอกว่าเสียงสั่นนะคะปรับปรุงหน่อยนะคะนะคะถือว่าน่ารักมากๆชื่นชมไปบ้างติชมไปบ้างนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทางศิลปินก็ถือว่า เอ็นดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทางพี่ต่ายแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะนานๆทีจะได้มีการเอาเรื่องราวของพี่ต่ายมาพูดยอมรับว่าเหตุข่าวหมอลำโวยหลายให้พี่น้องบางคนก็เก็บบ่หมดนะคะก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันค่ะสำหรับมื้อนี้สาวเนยก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้นะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนำค่ะ